พาไปดูลู่วิ่งโค้งหักศอกนะฮะ
ครับ โค้งหักศอกเป็นเหลี่ยมเลย จริงๆมันต้องแบบค่อยๆโค้งไปใช่ไหมอันนี้มาถึงปุ๊บ พอวิ่งมาถึงปุ๊บต้องเลี้ยวกระทันหัน หักเลี้ยว
คือเป็นรถก็คว่ำฮะ
โอ้โห
อันนี้
เป็นคนนี่ก็เข่าบิด
ใช่
<laughs> ลู่วิ่งทรานส์ฟอร์เมอร์
แต่มันมีคำชี้แจงอยู่นะมีคำชี้แจงอยู่คืออันนี้เขาบอกว่า
มันจะชี้แจงได้อีกเหรอ
มันไม่ควรสร้างแต่แรกมัน
มันไม่ควร คือ
โอ้ย
มันไม่ควรสร้างแล้วยังจะชี้แจงอีกเหรอ
มี เขาบอกว่าเนี่ยมันฟังดูแล้วก็มีเหตุมีผลอยู่
อ๋อชี้แจงแล้วมีเหตุผลอีก
มีเหตุมีผลอยู่
เป็นคำ
คืออันนี้เขายังไม่ได้รับมอบงาน
เพราะนั้นแก้อย่าแก้ได้
เป็นช่วงเตรียมที่จะรับมอบนะฮะ
แล้วถ้าแก้งานเนี่ยมันจะเท่ากับสร้างใหม่ไหม
ครับ มันไม่ขนาดนั้น
ไม่ถึงขนาดนั้นนะ
มันก็คงตีเส้นใหม่นะ
เอามีวิธีอ่ะ
ลองดู
อันนี้อยู่ที่สนามกีฬาของปาดังเบซาอยู่ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะฮะ
ครับ เออ
คือภาพมันมาตั้งแต่โน่นแล้วฮะวันที่31ธันวาคมแล้วก็โอ้โหวิพากษ์วิจารณ์ให้ฉ่ำโซเชียลเลยนะ
ฮะ เออ
คือมันสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังอยู่ระหว่างการจะตรวจรับงานนี่นะฮะ
คือกำลังจะตรวจรับงานแล้วพอมาเห็นหักศอกนี่นะ
ใช่ใช่ ครับ
รับไม่ลงจริงๆ
เนี่ยเดี๋ยวดูตรงลู่หน่อยนะ
ลองดูดิ
ดูตรงลู่หน่อย
ลองทำท่าเหมือนแล้วเรา
คือตรงกลางอ่ะมันเป็นสนามฟุตบอลน่ะ
สนามฟุตบอลไม่มีปัญหาหรอก
ครับแล้วมันก็เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม
นี่ฮะ นี่มุมสูงนะ
แล้วขอบข้างมันก็ตีเป็นเส้นแบบ เขาบอกเป็นลู่วิ่ง
คือ
แล้วมันก็เป็นเหลี่ยม
คือปกติสนามฟุตบอลเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแต่ขอบสนามมันจะกลมๆหน่อยเพื่อให้รับกับลู่วิ่ง
ครับ ใช่
ครับ
ปรากฏว่าพอเขาไม่ตัดขอบกลม
ครับ
ไอ้ลู่วิ่งก็เลยต้องไป ก็เลยต้องไปตามขอบสนามฟุตบอลนะ
ไปตามขอบสนามฟุตบอล ครับ
ปกติแบบฝั่งซ้ายนี่เนี่ยเห็นไหมฮะ
หรือบรรจงเขาจะสร้างไว้แค่ให้นักฟุตบอล เขาเรียกว่าให้นักฟุตบอลวิ่ง warm
เหรอ
up คือวิ่งไปแค่สุดขอบแล้วก็กลับมาที่เดิมวิ่งไปแค่สุดขอบแล้วกลับมาที่เดิม
วิ่งฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
ไม่ได้คิดว่าจะใช้
ไม่ต้องวิ่งรอบสนามเหรอ
เป็นกีฬา
แหม
ใช้แค่ว่าให้นักฟุตบอล warm up อย่างเดียวหรือเปล่า
ครับ
ล่าสุดมีคำชี้แจงจากคุณเดชอิศขาวทองฮะหรือนายกชาย คุณเดชอิศเนี่ยนะฮะคือเคยเป็นนายก เทศบาลเมืองปะดังเบซาในช่วงยุคตอนที่มีการเริ่มก่อสร้างสนามฟุตบอลประมาณ2ปีกว่ามาละ
อืม อ๋อ ก็อันนี้คือผลงานของคุณเดชอิศเหรอฮะ
ในยุคคุณเดชอิศแต่ว่าตอนนี้พอมันเสร็จเนี่ยตอนนี้เป็นนายกท่านใหม่จะต้องมารับมอบ
อ๋อ ครับ
ทีนี้ตัวคุณเดชอิศเนี่ยชี้แจงนะบอกว่านะฮะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเทศบาลเมืองปะดังเบซาเนี่ยไม่มีสนามกีฬาต้องไปใช้พื้นที่เอกชนในการแข่งฟุตบอล
อืม เออ
นะก็เลยเนี่ยหารือเรื่องการหาพื้นที่หางบประมาณเนี่ยสร้างสนามกีฬาเป็นของตัวเองนะครับโดยเน้นทำสนามฟุตบอลก่อน
อืม อืม
คือไม่ได้เน้นทำลู่วิ่งแต่เน้น
อ๋อ
ทำสนามฟุตบอลก่อน
อืม
นะฮะ เนื่องจากการจะทำลู่วิ่งให้ได้มาตรฐานนั้นทำไม่ได้แน่นอนเพราะพื้นที่มีจำกัด ลู่วิ่งดังกล่าวจริงๆอย่าเรียกว่าลู่วิ่งเรียกว่าลู่เดินแล้วกัน
อ๋อ
เขาบอกว่าเนี่ยเป็นลู่ที่ใช้สำหรับเดินออกกำลังกาย
นี่ฮะก็เลยเดินให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะเนี่ยเดินอย่างนี้ฮะ
เดินเดินนะ ไม่
พอถึงหักศอกก็
ใช่ลู่วิ่ง
แค่ขวาหัน
อืม
หรือซ้ายหันพอนะ
เดินแบบทหารหรือแบบลูกเสือ
เดินแบบทหาร
คือ
ก็ได้
นี่ฮะ
ไม่ต้องใช้ความเร็วอะ
เออ
เดินอย่างเดียวนะฮะ
จะดีเหรอฮะ
คือไม่ได้ทำมาเพื่อเอามาแข่งวิ่งอ่ะ
แล้วถ้าไม่ได้แข่งวิ่งแล้วไปทำลู่ทำไมฮะ
นี่ดูงบก่อน
เนี่ยงบเขียนว่าอะไร
34.9 ล้านนะ
นี่นะฮะ
นี่นะฮะ
วิ่งไม่ได้ให้เดิน
ให้เดินนะฮะก็ถือว่างั้นไม่ต้องไปเขียนว่าลู่วิ่งได้ไหมเขียนว่าเป็นลู่เดิน
ก็ต้องอย่างนั้น
คือ
พี่ติ
ลู่เดินนะ
เอาเขาพยายามจะอธิบายว่าเนี่ยเน้นทำสนามฟุตบอลแต่ว่ามันมีขอบเหลือไงก็เลยตีเส้นให้เป็นลู่เดิน
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวลองฟังคุณเดชอิศนะฮะ
เราสร้างสนามกีฬา ฟุตบอลมาตรฐานด้วยแล้วลู่วิ่งมาตรฐานด้วยที่ดินไม่พอ นะครับ เราได้หารือกับท่านนายกว่าถ้างั้นเราเน้นที่สนามฟุตบอลก่อน นะครับ สนามฟุตบอลอย่างเดียวจะทำลู่วิ่งให้มาตรฐานไม่ได้แน่เพราะพื้นที่เรามีจำกัดเราก็มีความเห็นว่าถ้างั้นเราทำลู่ไว้เดินออกกำลังกาย นะครับไม่ใช่ลู่เพื่อการแข่งขันกรีฑา ส่วนเหลี่ยมตรงนี้ พอส่งมอบมาให้เทศบาลตอนนี้ยังไม่ส่งมอบนะครับ เมื่ออบจ.ส่งมอบมาให้เทศบาลซึ่งเป็นนายกคนใหม่ นะครับนายกก็สามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้โค้งได้
ล่าสุดคุณเดชอิศบอกเดี๋ยวไปปรับให้มันโค้งได้
รักษาไว้
ยังไม่ได้รับมอบ
แล้ว ที่ดินยังไม่ไหนบอกว่าที่ดินไม่พอแล้วจะไปโค้งได้ไง
ก็เดี๋ยวไปตีเส้นใหม่อะพี่ติ่ง
ไม่มันเหลือฟิลย่าอยู่นิดหนึ่งพี่ติ่ง
อ๋อเหรอ
หรืออาจจะแบบ ลดจำนวนลู่ลง จากลู่เดิมมีหลายช่องก็ลดลู่ลง
อืม คือผมก็ดูบอลอังกฤษหลายสนามนะ
เพื่อให้มันโค้ง
<laughs> สนามที่เขาสร้างมาเพื่อสนามฟุตบอลล้วนๆเนี่ย
ฟุตบอล มันจะไม่มีลู่เนาะ
ครับ
เขาไม่ต้องมีลู่ฮะเขาปลูกหญ้ามาเลยฮะเขาเพียงแต่
ครับ
อืม
ตีเส้นเอาเท่านั้นเองฮะ
อืม
ว่าตรงไหนคือเขตสนามตรงไหนเขตเป็นที่พัก นักเตะสำรอง
ครับ
คือถ้าเน้นสนามฟุตบอลเนี่ย
ผู้จัดการทีม
เน้นสนามบอลเนี่ยเขาต้องการให้อัฒจันทร์เนี่ยติดสนามเลยเพราะว่ามันจะได้แบบคนดูมันจะได้ขู่คู่ต่อสู้อะไรอย่างงี้
ถูกฮะ คือการขยายคนดูเข้ามาใกล้สนามฟุตบอลเนี่ยเสียงมันจะขู่
ข่มขวัญข่มขวัญ
พวกทีมเยือนข่มขวัญทีมเยือนและในขณะเดียวกันขยายพื้นที่ เพื่อจะได้รับเงินมากขึ้นในการบรรจุคนดู
ครับ
อืม
ถูกไหมฮะเพราะนั้นเนี่ยลู่เนี่ยไม่ต้องทำเลยฮะนะไม่ต้องทำลู่เลย
ถูกฮะ คือถ้าจะบอกว่าเน้นสนามฟุตบ้อลเนี่ย
ถาเน้นสนามฟุตบอลเนี่ยคุณเอาอัฒจันทร์เข้ามาติดเลยแล้วก็เว้นไว้ที่สำหรับนักเตะสำรองกับผู้จัดการทีมเท่านั้นเอง
ไม่ต้องมี พอแล้ว
อืม
พอแล้วแต่ทำอย่างนี้เนี่ยมันยังไงมันก็ต้องเป็นลู่แหละครับส่วนจะเป็นลู่วิ่งหรือลู่เดินอะไรเนี่ย
ครับ
ครับ
หรือว่าลู่ลมเนี่ยผมไม่ทราบได้นะ อันนี้ก็พูดกันได้เรื่อยๆ
ก็น่าจะเหมือนที่พี่จงบอกแหละว่าคงปรับอะเนาะ
คือถ้าลู่เดินก็ไม่ต้อง ลู่เดินเนี่ยไม่ต้องตีเส้นนะ
ใช่
ฮะ
คือก็ โล่งๆไปดิ
ก็จริงก็จริงฮะ
ก็เดินเขาก็เดินกันปกติใช่ไหม
ครับ
เขากลัวคนเดินเบียดกันล้ม
ทำไมต้อง เหรอต้องตีให้มันเป็นลู่ด้วย
ก็คือแยกกันเดินข้างใครข้างมัน
ครับ
เขาเรียกว่าเดินลู่ใครลู่มัน
เหรอ
ครับ
เดี๋ยวจะชนกัน นะฮะ
เนี่ยนะฮะ34,990,000 บาท
ครับ
ขาดอีกหมื่นเดียว35 ล้านงบประมาณ
นี่แหละได้อย่างนี้แหละฮะ35 ล้านของเรา
ครับ อันนี้คือภาพที่มาจากไหน
อันนี้คือมาตรฐาน
ภาพนี้คือ
ลูกกลม
ที่ถูกต้อง
ลูกที่เขาวิ่งแบบไม่ต้องเข่าบิดอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้
ก็คือสนามกีฬาทั่วไปถ้าอยากจะมีทั้งสนามฟุตบอลแล้วก็ลู่วิ่งด้วย
ฮะ
ครับ
ควรจะมีแบบนี้ควรจะเป็นแบบนี้ก็คือพื้นที่ต้องมากขึ้น
ครับ
ครับ
นะฮะพื้นที่ต้องมากขึ้น
เนี่ย
นะฮะ
ครึ่งๆกลางๆพูดเถอะ
ฮะ
จริงๆสนามเนี่ย
ครับ
นะฮะอ่ะ